ว้าวคุณ Nutchon ใช่ไหมคุณ Nutchon เนาะเนาะเนาะโอเคตรงกันนะคะภาษานี่มันตรงกันนะครับ ถ้าผมเป็นโรคเลือดจาง ทาลัสซีเมีย อ๋อเลือดจาง มันไม่เค็มใช่ไหมชิมบ้างหรือเปล่าเนี่ย แปลว่าเอาเลือดมาแตะลิ้นใช่ไหม เอาลิ้นไปแตะเลือดหรือเอาเลือดมาใส่ปลายลิ้นใช่ไหม เฮ้ยมันไม่นัวเว้ย <laughs> มันไม่เค็มเว้ย โอ้มันจืดจางกันใช่ไหมครับคำว่าเลือดจางเลือดจาง มันหมายความว่าหรือเปล่าไม่แทราบนะครับ มันมีคำหนึ่งนะฮะ ลูคีเมีย อันนี้มันทาลัสซีเมียใช่ไหมครับคุณ Nutchon ของคุณมันทาลัสซีเมีย อ๋อเขาอธิบายคำว่าเลือดจางเลือดจางเนาะเลือดจางเลือดจมมาให้แน่ อ้าวเอาวางไว้ก่อนตรงนั้นเอาไว้เข่งหนึ่ง อีกเข่งที่สองลูคีเมียนะ ลูคีเมียเนี่ยดูเหมือนว่าเดี๋ยวนะ เลือดขาวเกี่ยวเลือดขาว เลือดแดงทำลายเลือดขาวหรือไงเนี่ย หรือเลือดขาวมันกินตัวของมันเอง เขาก็เลยบอกว่าอ้าวเป็น cancer อีก เขาว่ามะเร็งเลือดขาว มะเร็งเลือดขาวเลือดขาวเลือดขาวแปลว่าเลือดขาวกับเลือดแดงเนี่ย มันต้องสามัคคีกัน อยู่ในร่างกายของเรา อะไรมันมากเกินไปอะไรมันน้อยเกินไปอัตราส่วนตรงนี้ลุงไม่แทราบนะครับ นะเพราะว่าลุงไม่ใช่มดไม่ใช่หมอไม่ใช่เป็นผู้ที่ร่ำเรียนเขียนอ่านตามตำรามาลุงไม่ใช่ประเภทนั้นนะครับ แต่ลุงก็รู้ว่าร่างกายของลุงมันมาตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติเพราะนั้นจึงอธิบายผ่านธรรมชาติธรรมดาธรรมดาได้เองเมื่อเขาว่าเลือดจาง โอเคไหม แต่ผลของมันก็คืออ่อนแอนั่นเอง แง่แง่รับรองเลยอ่อนแอแง่แง่ ถ้าถามว่า เลือด อนุธาตุแรกมันเกิดจากอะไร เลือดมนุษย์เนี่ยครับ อนุธาตุแรก มันเกิดจากอะไร เราไปถาม คุณมดคุณหมอเองกันแล้วกันนะครับ ไอ้พวกเก่งเลือดเนี่ย เลือด นะอะตอมแรกก็ได้เพราะมันเป็นของเหลวเนาะ พูดเป็นของเหลวต้องถามว่าเป็นอะตอมเป็นโมเลกุลดีกว่า โมเลกุลแรกของเลือดหรือว่าเซลล์แรกของเลือด มันเกิดจากอะไรมาจากไหน จะมีกี่คนเนาะนายแพทย์นางแพทย์ที่ตอบได้ งงเต็กแง่แง่เอ้า ลุงฝากคำถามนี้ ไปยังนายแพทย์นางแพทย์ทั้งหมด in the world of Thailand เอาให้หมดไปเลยนะเจอถามเลย นะให้มันรู้ไผเป็นไผไปเลยว่าองค์ความรู้ที่นายแพทย์นางแพทย์ที่ร่ำเรียนคิดอ่านมาเนี่ยรู้ต้นทางมันจริงหรือเปล่า เอาล่ะกลับมาถึงตัวเราทีนี้ทุกคนมีสิทธิโดยชอบธรรมแต่รู้ตัวเราทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงยอมรับไหมครับคำนี้คุณ Nutchon ถ้ายอมรับได้ เลือดโมเลกุลแรกมันเกิดจากการปฏิสนธิ ระหว่างพ่อกับแม่มาเจอกันแม่เอาไข่มา1ฟองพ่อเอาสเปิร์มมา1ตัว โอเคไหมทั้งหมดมาจากบรรพบุรุษครับท่าน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละครับ ถ้าการแพทย์ไปเวรเขาบอกว่ามาจากกรรมพันธุกรรมกรรมพันธุ์ซวยเลย นะไปไม่เป็นก็โยนให้กรรมหรือว่าโรคกรรม นะตามภาษาพุทธศาสตร์แล้วกรรมใครกรรมมันประมาณนั้นครับ นะแปลว่าเอาไม่อยู่ อย่างนั้นหรือเปล่า เอาฮะ เมื่อมาถึงตรงนี้มาถึงกับลุงนะฮะอย่าไปคิดมาก เพียงแต่ให้รู้ว่า อีกทีนึง เขาบอกว่าเลือดจาง ต้องไปกินอะไรธาตุเหล็ก บริโภคเหล็ก ไปกินเหล็กอิฐหินดินทรายเหล็กเส้นเหล็กกลมเหล็กยาวเหล็กข้อองข้ออ้อยอย่างนั้นใช่ไหม โอ้ยไปกันใหญ่แล้วครับพี่เอ๋ย นะผมว่านะครับ พืชผลไม้เนี่ยมันมีสารพัด108ธาตุ นะจะกินอะไรล่ะของฝาดของเปรี้ยวของหวานได้หมด ของขมของอะไรต่างๆได้หมดในพืชเนี่ยนะครับ นะ พืชทุกต้น มันเป็นยารักษาตัวเราจำเป็นหลักได้เลยนะครับ แต่สำหรับลุงนะฮะมันสกัดเป็นให้เรียบร้อยเป็นพลังงานมันพลังงานที่บริสุทธิ์มารักษาฟังให้ดีนะครับอากาศกับน้ำเนี่ยธรรมดางับเข้าไป ให้เราเหงื่อแตกเหงื่อแตนเข้าไว้นะครับมันจะได้ผลิตพลังงานเนี่ยมันจะเข้ามาทำให้เลือดของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นหรือว่ามันจะก่อกันอย่างมีคุณภาพในการเหนี่ยวนำอะไรต่างๆสารพัดอย่าลืมเลือดกับไฟฟ้าสถิตคือสิ่งเดียวกันด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นก็ขอให้ใช้ได้ให้เกิดประโยชน์นะครับโอเคครับท่าน